สวัสดีครับ ครับ อันนี้เป็นถังอบ ไร้ควันแบบ200 ลิตรนะครับ ของคุณพี่ ศรีธิศักดิ์นะครับ ที่อยู่สกลนครเนาะ นะครับพี่ ของไปวันนี้นะครับ วันที่ 9 เดือน 9 นะครับ เป็น <laughs> วันดีนะครับ อันนี้เนาะของพี่ นะครับ ตะแกรงสแตนเลสนะครับ2ชั้นนะถอดได้นะครับ แล้วก็ตะแกรงถ่านนะครับแกงถ่านมันทำให้ใหญ่นิดนึงนะครับเผื่อเวลาย่างจะได้สุกเร็วๆนะครับ นะครับ โอเค เนาะ นะครับของพี่ นะครับ ไปวันนี้ช่วง บ่ายๆครับ เดินทางวันนี้ช่วงบ่ายๆเนาะถึงโน่นก็ประมาณวันสองวันถ้าไม่ติดอะไรนะครับ นะครับ พี่สิทธิศักดิ์สกลนครนะครับ เดี๋ยวเตรียม รอรับโทรศัพท์จากเจ้าหน้าที่ขนส่งด้วยนะครับ โอเคครับผมครับสวัสดีครับ